เข้ามาเป็นฝูงเลย โอ้ คือบ่จอดเนาะ บ่จอดเลยครับพี่น้อง แล่นผ่านเลย ลองเสี่ยงสัตว์เบิ่งกันนะ ว้าว ล้นถ้วยเลยครับพี่น้องบาดนี้ สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาจอบเบิ่งปลาอยู่เขื่อนห้วยพุงคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีครับพี่น้องพุ้นนะ เขาเจ้ามาลงมองลงด่างอยู่พุ้น ทางพุ้น ขี่เรือมาสามสี่คันพุ้นนะ จอดเต็มอยู่คือกัน อากาศดีบ่ลม เขาเจ้าก็เลยมาลงด่างกัน ส่วนผมก็มาจอบอยู่หมายเก่าครับพี่น้อง หมายมื้อวานนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิหมานคือมื้อวานนี่บ่ <laughs> มีฝูงปลานิลน้อยเข้ามาทักทายครับพี่น้อง ลองจัดเบิ่งกันนะ จั่งใดล่ะ ถืกบ่ บ่ถืกบ่ อุ้ย ถืกอยู่ครับพี่น้อง ถืกอยู่ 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 ดิ้นแฮงแท้ ดิ้นแฮงแท้ ตัวน้อยคือดิ้นแฮงแท้ ว่าตัวน้อยคือดิ้นแฮงแท้เนาะ โอ้ย อย่าพัน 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 พันบังหันจบโลด อย่าพัน โอ้ ตายแล้วครับพี่น้อง <laughs> พันแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ออกอยู่ ออกอยู่ อย่า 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 โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งเด้อว่าน้อยส่ำใด ขึ้นได้บ่ล่ะ มันสิขึ้นได้อยู่เด้ โอ้ อันนี้บ่ได้ก่อสายเลย เซาสายเลย เอาแล้วบัดนี้ งานยากแล้ว เสือกพันกันบ่เนาะบัดนี้ โอ้ เกาะติ่งหางครับพี่น้อง เด้อ โอ้ คาอยู่ส่ำนี่กับคาเนาะ โอ้ เอา หลุดแล้ว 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 เอา หลุดแล้ว หลุดแล้ว โอ้ ไปคาหม่องอื่นต่ออีก ได้อยู่ดอกครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ ขึ้นมาเถอะ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย เอาได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ ทักทายแรกครับพี่น้อง 5 ขีด ได้อยู่ประมาณนี้ เสียบดิ่งหาง เกือบบ่ได้กิน แต่ก็ยังได้กินอยู่ อ่ะ ทักทายแรกเป็นปลานิล 5 ขีดครับพี่น้อง มา ห้อยไว้หม่องเก่า เดี๋ยวมานั่งซอมเบิ่งนำกันต่อครับพี่น้อง มื้อนี้เตรียมบั้งอันนี้มาพร้อม บั้งสำรองมาพร้อม บ่ต้องห่วงมันดอก เอ้า ลมคือมาเนาะบาดนี้ มื้อนี้ก็ไคแหน่แต่บ่มีแมงวีแหละครับพี่น้อง ก็สินั่งได้โดนแหน่จักหน่อย นั่งได้ยาวแหน่จักหน่อย สนอกว่า <laughs> แดดก็บ่ปานใด ซัดไปเป้งเดียวเลยเงียบเลยครับพี่น้อง หมายนี่ จักเป็นไดสูตรเดียวกันกับเมื่อวานนี่เลย เงียบเลย บ่เห็นปลาเข้ามาเลย เดี๋ยวผมพาไปหาย่างเลาะเบิ่งหมายใหม่ดีกว่าครับพี่น้อง เพื่อหมานแบบเมื่อวานนี้ ไป เดี๋ยวมาเข้าหมายเก่านี่แหละครับพี่น้อง ที่เฮ็ดไว้โดนแล้วบ่ได้มา ไป เดี๋ยวลองเบิ่งหมายนี่ก่อน มาครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวมานั่งซอมเบิ่งจักคราว ถ้าบ่มีหยังเข้ามาก็จั่งขยับหาหม่องใหม่อีก รอไปเรื่อยๆ สิหมานตัวเดียวนี่บ่มื้อนี้ ฝูงปลานิลน้อยครับพี่น้อง เข้ามาเป็นฝูงเลย โอ้ คือบ่จอดเนาะ บ่จอดเลยครับพี่น้อง แล่นผ่านเลย ลองเสี่ยงซัดเบิ่งกันนะ โอ้ บ่ถืกจักตัวเลยครับพี่น้อง โอ้ ลองเสี่ยงซัดเบิ่งบ่ถืกจักตัวเลย <laughs> โอ้ เสียดายอยู่ครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ <laughs> มาเป็นฝูงเลย ปลานิลไซส์ประมาณ 3 นิ้วนี่แหละครับพี่น้อง เห็นมันลอยผ่านไหม มันบ่จอดเลย ผมก็เลยลองซัดเบิ่งว่ามันสิฟุกจักโต บ่ฟุก <laughs> บ่หมานคือมื้อวานนี้ครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวถ้านั่งซอมเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่ามันสิกายเข้ามาอีกบ่ ปลานิลฝูงนี้ <laughs> ปลานิลก็พอป่นอยู่ เห็นว่าก็ได้ ถ่าผักไล่จนค่ำมับครับพี่น้อง บ่เห็นสนเลยมื้อนี้จักไปทางใด คือสิหมานปลานิลตัวเดียวซ้ำนี่ล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ บ่คือมื้อวานนี่เลย ไป เดี๋ยวไปหาเฮ็ดแนวกินแลงดีกว่าครับพี่น้อง เห็นแม่บ้านผมเพิ่นจ่มอยากกินต้มส้มปลานิลอยู่ ตัวเดียวคือสิพอต้มส้มอยู่ดอกคือ ไป สรุปว่ามื้อนี้ก็ได้กินต้มยำปลา ต้มยำปลานิลครับพี่น้อง <laughs> ตัวเดียวก็พอได้ขี้ลายขี้เหร่เด้อตัวนี้ แต่ขีดตัวนี้
7 ครึ่ง
วินะครับพี่น้อง ตัวเนี้ย 7 ขีดครึ่งพุ้นน่ะ เครื่องต้มยำเพิ่น โอ้ เครื่องคือหน่อยแท้ ปลาตัวบักใหญ่เบิ่งครับพี่น้อง ปลาตัวบักใหญ่เบิ่งเครื่องเพิ่นแหน่
โอ้ย หาได้ซ้ำนี่ โอ้ ไฟแรงโพดเนาะ
ปลาตัวบักใหญ่ใส่เครื่องซ้ำนี่มันสิแซ่บบ่ มันสินัวบ่
นัวนัว
แจ่วแซ่บๆ ไปกินกับต้มส้มปลานิล
โอ้ น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วบ่ ปลาลงหมดแล้ว
อ่ะ
ดังเลย
คือก็น้ำกระเด็นยืดชูบ ครับหม้อ
เต็มหม้ออันนั้นเลยบ่
<laughs>
คิดดังตั้งแต่เสียงน้อยๆ เฮาก็ได้
เอาผ้ารอง
<laughs> บ่ได้ดีขึ้นเลย พริกเผ็ดบ่นี่
ไม่เผ็ด
แหลกละปานนี่ บักกอก ต้าวลง บักกอก บักกอกบ่ได้สุกดีอยู่ <laughs> โอ้ย เอาลงโลด นี่วะ เข้ากัน
คือบ่ปอกให้มันเบิดซะก่อน
โอ้ย จั่งซี้ล่ะ <laughs> เฮ็ดบ่คือคัก
โอ้ย พระเจ้าเจ้าเก็บมาบักกอกก็ได้
อ่ะ ส่ำนี้ละ ฝานหอมลงก่อน บ่หอมสิไปไสปานนี้ เอา ใส่เบิดโลด โอ้ หอมเป็นหอม ปลาแดกตอนลง ปรุงแจ่ว ผู้ใดพาปรุงในโคกดอก มีแต่ผมนี่แหละเนาะ ตอนเดียวก็พอละ ไว้ใส่อีกรอบหน้า ผงชูรสบ่นี่ ผงชูรสต้าวลง
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายบ่ อ้าว พอละซะนะ มันสิแซ่บโพด โอ้ย คือคน เป็นไง
ซิมเบิ่ง
นัวแล้วล่ะ นัวแล้วล่ะ พอดี พอดี ว้าว ล้นถ้วยเลยครับพี่น้องบาดนี้ มา มา มาครับพี่น้องบาดนี้ กินข้าวแลงนำกันเด้อ ต้มปลานิลโตบักใหญ่ๆ พี่น้อง หูย
ร้อนนะ
น้ำเต็มมายัด เดี๋ยวขอซิมมันก่อนเด้อ
เอาออกไหมน้ำอ่ะ
ออกอยู่บ่ บ่ออกละ กินให้มันเบิด <laughs> สองคนนี่ เอาคือจืดบาดนี้ ตอนแรกซิมฮ้อนๆ คือจั่งบ่จืด
ใส่
เอา ลืมเอาเข้าไปทางเจ้าของ เอา จืดลงบ่ กิน จ้ำแจ่วกินกับเอา แจ่วบักกอกอย่างดี
จั่งใดสับออกมาเลยบ่
สับให้ยัง
สับออกมาเลยบ่กินจั่งซี้เหรอ
สับให้ยัง กินจั่งซั้นล่ะ
เหรอ
กินสองคนกินให้เบิดเด้อ <laughs> บ่จ่งพร้อม มามามาครับพี่น้อง โอ้จ้างกับเมียเดียวไปนี่ น่ากินเอาเนาะ
อืม
เด็ด ปลานิลมันๆครับพี่น้อง
ปลานิลหรือมัน
ปลานิลมัน
<laughs>
ปลานิลมัน
อืม ถ้าได้กินตอนที่มันแบบเหงากะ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 คือสิดีนะ
<laughs> ฮ้อนกูอย่างครับพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อน น้ำก็ฮ้อนแต่อากาศบ่หนาวอากาศก็ฮ้อน ขอซดน้ำแหน่ เดี๋ยวมันบ่มีแก้มบ่ฮึปลานิล
มี
ใส่ แก้มมัน
นี่ตรงเนี้ยเออ
นี่บ่
อืม
ส่ำนี้บ่แก้มมัน
มีเยอะอยู่เด้
โอ้ยหน่อยเดียว หมับเข้าให้ <laughs>
อืม มันปลาออกเต็มเลย
นี่พี่โอ้พี่น้อง มันปลานิลนี่
มันไร้น้ำมันเลย
เกือบโลเนาะตัวนี้ บ่น้อยเด้7 ขีดกว่าเนาะ7 ขีดครึ่งโอ้ตักออกมาให้หลายๆให้กินนำแหน่ผู้ใดกินแหน่มันร้อนเนาะ
เอ้า
ปลาตัวเดียวกินได้เบิดเรือน <laughs> นี่ล่ะเขาว่าหาเช้ากินค่ำของแท้ครับพี่น้อง แม่นบ่
ตอนเช้าไม่ได้กิน <laughs>
<laughs> หาเช้ากินค่ำเนี่ย หาเบิดมื้อมากินเที่ยวตอนเดียว กินตอนอากาศหนาวๆก็สิสุดยอดเนาะ
แต่ปลามันไม่ขึ้นไง <laughs> ตอนนั้นลมพัด
หนาวบัดปลาบ่ขึ้น เบิ่งโอ้ยครับพี่น้องเนื้อแหม นี่เนื้อล้วนๆพี่น้อง ใส่ถ้วยนี้ไว้ให้มันเย็น ร้อนหลาย กินคำใหญ่บ่ได้มันร้อน ของเขาก็บ่กินใส่คือเป็นซางหมดเลย กินแต่ปลาอย่างเดีย้ว
กินแล ว
ปลาโดได้นะ
ใช่แล้ว
กินหลอดปลาโดนะ
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นจัดให้นะ จัดเมนูแซ่บๆเลียถ้วยให้ มามามาครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สิเบิดแล้วเด้อ มันบ่ไข่บ่ตัวนี้
ไข่
ก็บ่เห็นไข่มัน
ข้างหน้า ในท้องมันอะ น้อยๆอ่ะน้อยๆ
จะตั้ง